สวัสดีค่ะ พบกับลูกค้าตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้น่าจะมีโอกาสย่อตัวลงต่อนะคะ ตามแรงกดดันจากภายนอกนะคะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยแรงกดดันจากข้างนอกก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากเท่าไหร่นะคะ จากวันก่อนก่อนหน้านี้นะคะ ตลาดหุ้นยุโรปสหรัฐปรับตัวลงค่อนข้างแรงเมื่อวานนี้นะคะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดดิ่งลงไปเกือบสามร้อยจุดทีเดียวนะคะ หลังจากเรื่องของตัวเลขภาคการผลิตของหลายประเทศในช่วงต้นสัปดาห์ส่วนใหญ่ก็ออกมาที่ต่ำกว่าคาดนะคะ แล้วก็เรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงไปค่อนข้างแรงนะคะ สองวันติดต่อกันนะคะ เวสเท็กซัสที่ไนเม็ก ไนเม็ก ที่เวสเท็กซัสนี่ก็ ปรับตัวลงต่ำกว่า สามสิบ เหรียญต่อบาร์เรลอีกครั้งหนึ่งนะคะ สาเหตุหลักๆหรือว่าเหตุผลก็มาจากในเรื่องของความคาดการณ์ของนักลงทุนนะคะ ว่าการหารือกันระหว่างประเทศผู้ผลิตน้ำมันกับอื่นๆนอกกลุ่ม โอเปก กับกลุ่ม โอเปก เองเนี่ยไม่น่าที่จะสามารถบรรลุข้อตกลงในเรื่องของการปรับลดกำลังการผลิตปริมาณการผลิตน้ำมันได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของภาวะอากาศที่อบอุ่นขึ้นในสหรัฐอเมริกานะคะ ก็จะส่งผลลบต่ออุปสงค์น้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นราคาน้ำมันก็ดิ่งตัวลงและน่าจะกดดันตลาดหุ้นบ้านเราโดยเฉพาะในส่วนของ sector พลังงานนะคะ การประชุมกนง.ในวันนี้เราคาดว่าน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงที่ระดับเดิมนะคะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูในส่วนของตลาดบ้านบ้านเราในแง่ของแรงซื้อขายของต่างชาติสถาบันนะคะ ก็ไปเป็นไปในทิศทางค่อนข้างสอดคล้องกันนะคะ ก็คือต่างชาติสถาบันเนี่ยขายสุทธิในตลาดหุ้นไทย แล้วก็ไปถือสถานะ short ในฝั่งตลาดอนุพันธ์ด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของกลุ่มสถาบันเนี่ยมีแรงขายทำกำไรค่อนข้างชัดเจนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ถือสถานะทางฝั่ง short ในตลาดอนุพันธ์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นเนี่ยดีดตัวขึ้นไปในช่วงแรกนะคะ แต่ยังไม่สามารถเบรกขึ้นไปแนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดได้นะคะ แล้วก็ย่อตัวลงมานะคะ การปรับตัวลงหรือว่าย่อตัวลงในรอบนี้เนี่ยไม่ควรที่จะต่ำกว่า หนึ่งพัน ปิดปิดต่ำกว่า หนึ่งสองเจ็ดห้า นะคะ คือถ้าต่ำกว่าตรงนี้ลงมาเนี่ยคงต้องมีการปรับลดน้ำหนักการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะจับตาดูอยู่ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นกรอบแนวรับวันนี้ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ หนึ่งสองเจ็ดห้า นะคะ แนวต้านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งสองเก้าศูนย์ หนึ่งสองเก้าห้า นะคะ พอร์ตระยะสั้นเนี่ยคงหุ้นไว้ หก ตัวเหมือนเดิมนะคะ บี เอช InTouch ที วี ที Platinum เอ เอ วี เอ็ม ที แอล เอส นะคะหุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance แล้วตัวเดิมนะคะ ที เค เอ็น นะคะ หุ้นที่มีโอกาสติด Cash Balance มี สาม ตัวนะคะ J Ever แล้วก็ Wise นะคะ ดับเบิลยู ไอ ซี อี นะคะ กลุ่มหุ้นติดชาร์ตนะคะ วันนี้นำเสนอหุ้นเข้าใหม่ สอง ตัวนะคะ ตัวแรก บี แอล เอ นะคะ เมื่อวานนี้ ให้เข้ามารอบนึงแล้วนะคะยังซื้อไม่ได้นะคะวันนี้สู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเข้าซื้อ สี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ เราทำกำไร ห้าสิบเอ็ดบาทตัดขาดทุน สี่สิบห้าบาทห้าสิบ นะคะ Beauty นะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่นำเสนอเข้ามานะคะให้น้ำหนักการลงทุนที่สองดาวนะคะก็มากกว่าตลาดนะคะเข้าซื้อ ห้าบาทสิบ นะคะทำกำไร ห้าบาทสี่สิบห้า ตัดขาดทุน สี่บาทเก้าสิบ นะคะเนื่องจากทางฝ่ายเนี่ยได้คาดการณ์กำไรไตรมาสที่สี่เติบโตอย่างน่าประทับใจที่สุดในกลุ่มพาณิชย์นะคะทั้งจากยอดขายในประเทศแล้วก็การส่งออกนะคะทั้งลูกค้ากลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี นะคะลูกค้าจีนแล้วก็กลุ่มอาหรับยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องส่วนทิศทางเศรษฐกิจที่ซบเซานะคะ ส่วนอัปเดตตัวอื่นนะคะในกลุ่มหุ้นติดชาร์ตเมื่อวานนี้ ที เค เอ็น มีตัดขาดทุนออกไปในระหว่างวันนะคะ รวมไปถึง ที อาร์ ซี นะคะและก็สุภาลัยด้วยนะคะเมื่อวานนี้ตลาดเหวี่ยงค่อนข้างแรงมากทีเดียวนะคะมีทำกำไร Take Profit ตัว Short Sell เค ที ซี นะคะส่วนตัวอื่นถือสถานะต่อได้แต่ได้แก่ตัว ที วี ที นะคะ บี ดี เอ็ม เอส นะคะแล้วก็ เมื่อวานนี้ตัว ไอ เอฟ เอ เอ็กซ์ นี่ได้ exit ออกไปที่ราคา เอ ที โอ นะคะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ